อยู่รอบนี้ มาแล้ว อุ้ยพัน ไปไหนแล้ว อยู่ มาอีกแล้ว โอ้ไซดีครับโอ้กระชากสายนะฮะ กระชากสายเลยครับโอ้ยหลุดเลยมั้ง กันแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ มาอีกแล้ว นะไปแล้ว อยู่มาอีกแล้วว่าแล้วมันน่ามีตัวตรงนี้ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตกคลองเลย ไม่ได้มานานนะคลองนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นสไนเปอร์นะตัวนี้ครับผม เหนียวตัวนี้อย่างเหนียวนะครับตัวนี้ ลุ้นกันนะว่า จะมีผลงานให้รับชมนะครับ นี่ตะกั่ว ทองเหลือง3 กรัมนะ ตัวเบ็ดเบอร์1นะ อยู่วิธีเกี่ยวนะครับ เกี่ยวทะลุมาอย่างนี้นะครับ ก็ดึงมาฮะ แล้วก็หมุนตัวเบ็ดนะ วัดขนาดนะครับวัดขนาดแล้วก็แทงขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ฮะแล้ว ซ่อนปลายเบ็ดน้อยนึงนะครับ ปลากัดจะไม่ระแวงครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกัน โอ้ไม่ถึง กัดแล้วไปแล้ว อยู่รอบนี้ มาแล้ว ติดปากบุ้งเลย ไซส์สวยอยู่ โอ้ยดำเมี่ยงเลยฮะ โอ้ย เข้าเบ้าเลยฮะไม่รอดแบบนี้ ไซส์สวยอยู่ครับ อาจจะมาสัก 3-4 ขีดได้นะโอ้โห น้ำกระจายเลยครับแบบนี้เช็ดก่อน <laughs> น้ำกระจายเลย ไม่ได้เอา gripper มาด้วย ยากหน่อย ใหญ่นะตัวนี้ได้อยู่ สายหน้าผมไม่ได้ใส่สายหน้านะ นี่ครับ ดำเมี่ยงเลย โอเคครับ1 แต้มนะ กัดแล้ว แตกแล้ว ฟองแตกแล้ว อุ้ยพัน ไปไหนแล้ว อยู่ มาอีกแล้ว โอ้ไซส์ดีครับ สวยแล้วครับ มาแต้มสองอุ้ย ไซส์ให้ สวยครับไซส์นี้ โอ้อ้วนพับเลย ยกเลยนะครับ ยอไฮยะ
ไปนี่กับโลได้นะเนี่ย
น่าจะนะ
เออ7 โล
7 โล
เออ
อ้วนปั๊บเลยตัวนี้ สวยงามครับโอเคครับผมจะติดตามกันต่อ แตกแล้ว ฟองแตกเลย โอ้ยกระชากสายนะฮะ กระชากสายเลยครับโอ้ยหลุดเลยมั้ง ยัง ไม่หลุดครับ มาอีกแล้วครับ กัดโหดนะตัวนี้ กัดรอบแรกไม่ติดนะเมื่อกี้ มาแล้วไปได้อยู่ครับ กับเปิดตัวเดิมนะครับ นี่ก็ประมาณจะ เกินขีดนะไซส์นี้ครับ ส่วนแต่ปี3ครับ กัดแล้ว กัดแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ มาอีกแล้ว ว่าขยับน้ำอยู่เมื่อกี้นี้ เสร็จจนได้ มาครับผม ใส่มาตรฐานนะปลาคลอง แดดเดียวครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม ไป เต็มแก้ม นี่กัดแล้วไปไหนแล้ว นั่นนะไปแล้ว อยู่มาอีกแล้วว่าแล้วมันน่ามีตัวตรงนี้ เรียบร้อยอีกแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ใส่ได้อยู่นะตัวนี้ สวยดี กัดเป็น หนอนยางตัวเดิมนะ นี่นะแต้มที่5นะตัวนี้ สวยอยู่ครับ สรุปผลงานเลยครับวันนี้ ผลงานไปหมดก็5แต้มนะครับโอ้ตัวนี้น่าจะ โลได้นะตัวนี้ ใส่สวยอยู่ครับผม ใส่ดีอยู่ ผลงาน5แต้มนะครับวันนี้ ก็ จบคลิปคลองหนึ่งนะครับ คลองหนึ่งร่มเกล้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลาดกระบังนะ ฝั่งนี้ เดินตีไปสักพักนะผลงานครึ่งวันครับอันนี้5แต้ม มากับน้านะ ที่คนนั้น ขอจบคลิปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจ กันมาตลอดครับ โอเคครับ